เที่ยง 55 นาที ขบวนธรรมดาที่ 211 กรุงเทพ-ตะพานหิน นาได้เวลาลั่น วันนี้ทำขบวนโดย ALSTOM 4123 ธงเขียวโบกสะบัด ชอบมากๆ เลยบรรยากาศนี้ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยและมีความสุขค่ะ